パワフルパワフルパワフル全開なみたい。おバカな一日元気だぞ。ナンバーを。
ស្រណោះខ្លាញ់ស្រីនិងស្រណោះសង្សារស្រណោះអន្ត្រី។
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกมไลน์บอฟันกันนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานมาก <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ว่างเลยช่วงนี้ จากจากคลิปที่แล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาเลย แต่ว่ามีกิจกรรมดันเข้ามาเยอะมากเลยครับ บอกเลยว่ามีทั้งหมด สาม กิจกรรมเลยครับ อ่ะ เราก็มาดูกันว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแพ็คขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธีมครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คนะครับของใหม่เลย หมดวันที่ เก้า เดือนหน้านี้ที่กำลังจะถึงวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ถือว่าไม่แพงกันเลยทีเดียว จับต้องได้และขยับได้ด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นแพ็คเติมเพชรนะครับ อันนี้คุ้มนะครับ ถ้าเติม ส่วนนี้ครับ กลับมาขายอีกรอบนะครับ เป็นโคลาโบครับ เป็นกาชานะครับ กาชาสุ่มตัวละครคอสตูมอะในเกมมันเดินวิ่งอะ <laughs> มาช่วยดูแลฟาร์ม ถือว่าน่ารักนะครับ มีครูใหญ่ มีไอจัง มีโบจัง เนเน่จัง จินจัง แล้วก็มาซาโอะคุงนะครับ ถือว่าน่ารักกันเดียวเสียดาย ไม่มี ไม่มีมา ไม่มีอะไรวะ คาซามะคุงเนาะ อ่ะ แล้วนี่ครับ เป็นโคลาโบครับ เคยอนชินจัง กาชา ตกแต่งห้องนะครับ อ่า ของปีที่แล้วกลับมาขายอีกรอบหนึ่ง ถือว่าน่ารักกันเลยทีเดียวครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องมีอ่ะ เออ ของมันต้องมีอ่ะ อันนี้กิจกรรมที่สองนะครับ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะครับ อ่า มันอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ อีเวนต์หุ่นยนต์ต่างดาวปรากฏตัวนะครับ เป็นโคลาโบเคยอนชินจังครั้งที่สองนะครับ เป็นหุ่นยนต์มาบุกฟาร์มนะครับ เราต้องช่วยกันปราบหุ่นยนต์นะครับ โดยการนำ Ranger นะครับ มาตีหุ่นยนต์นั่นเอง อืม ซึ่ง อ่ะ กิจกรรมหุ่นยนต์อ่ะ มันจะอยู่ตรงที่ชายทะเลนะครับ นี่ครับ อ่า เราก่อนจะตีนะครับ เราต้องมีวัตถุดิบนะครับ อันนี้ผมตีจนเลือดไปที่หกแสนกว่าแล้วเนาะ ไม่ใช่เลือดหรอก พลังโจมตีมันเนี่ยแหละ เป็นระดับ S นะครับ สูงสุดแล้วล่ะ อ่ะ นี่ครับ เราต้องมีหุ่นยนต์กันตั้มนะครับ อ่ะ เกมมันจะให้หุ่นยนต์กันตั้มมา เราไม่ต้องจัดทีมเองก็ได้ เรากดที่เลือกอัตโนมัติเนี่ย มันจะจับ หรือเราจะจัดเองก็ได้ครับ กดที่ตัวละครแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าตัวไหนมันแพ้ทางก็จะเป็นค้อนกรรไกรแล้วก็กระดาษนะครับ อ่า มันที่ดูที่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าอันไหนที่เปอร์เซ็นต์ลดลงคือพลังโจมตีจะลดลงนะครับ คือมันไม่ชนะธาตุ ไม่ชนะ ไม่ชนะธาตุนั่นเองก็คือหุ่นยนต์เรานั้นเป็นผ้านะครับ ดูที่เครื่องหมาย S ตรงข้างล่างเลย แต่การที่จะหาหุ่นยนต์กันตั้มเนี่ยไอตัวที่อยู่ไอที่อยู่ข้างล่างเบาเบาเบาถืออะไรเนี่ยลำโพงเนี่ย <laughs> เนี่ยเราต้องมาที่ห้องนะครับ ห้องวิจัยของลุงบาวนะครับอ่ะลุงบาวแปลงร่างเป็น อะไรนักวิจัยเนาะอ่ะ ก็ประกอบชิ้นส่วนหุ่นยนต์กันตั้มนะครับ ก็จะมีหัวมีตัวมีแขนมีขานะครับ การที่จะหาชิ้นส่วนตรงเนี้ยคือเราอะไปหาตามนี้นะครับ อ้าว ไปหาตาม เราส่งของอ่ะอ่ามันจะอยู่ตรงนี้ อ่า ซึ่งถ้าอันไหนเราไม่ถูกใจเราก็รีทิ้งไปเลยครับ มันจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งผมก็รีทิ้งไปเยอะมาก เพราะว่าผมต้องการที่จะหาหัว หัวของหุ่นยนต์กันตั้มซึ่งมันหายากมาก อันนี้คือวิธีแรกที่หานะครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือจะอยู่ที่รถไฟนะครับอ่ะซึ่งรอบนี้ผมไม่ทำเพราะว่ามันเป็นตัวกันตั้มซึ่งมันหาง่ายมาก หัวมันหายาก ซึ่งผมจะไม่ทำผมจะปล่อยไปเลย สิบสอง ชั่วโมง คือให้รถไฟมันออกไปเลย แต่ไม่บรรทุกของใดๆทั้งสิ้น อ่ะซึ่งของพวกเนี้ย มันทำมันทำเป็นชั่วโมงดิสามชั่วโมงหกชั่วโมง คือมันทำนานมากเลย ผมจะไม่ใส่เพราะว่ามันเปลืองมากต่อการทำเนี่ยไอ้ร้านเนี้ยร้าน เทปปัญญกิเนี่ยเทปปัญญกิเนี่ยเห็นไหมครับ ของในร้านเนี่ยมันหายากวัตถุดิบหายากแล้วก็นานด้วยเป็นเวลาหกชั่วโมงกว่านะครับ อ่ะ และอีกอย่างนะครับ นี่คือ เราก็ต้องเอาหุ่นยนต์กันตั้มเนี่ยไปตี <laughs> ไปตีไอหุ่นยนต์ ที่มาจากนอกโลกมาบุกฟาร์มเราเนี่ยตีให้มันตายไปเลยครับ เราจะได้เป็นแต้มจาก เลือดของมันเนี่ยเป็นแต้มมารวมกันจุดจุดนี้นะครับ เป็นการจัดอันดับนะครับอ่า อันนี้จะเป็นของรางวัลสำหรับการตีนะครับ อันนี้ก็เลือดบอสหนึ่งแสนก็จะได้รับทองรับเพชรรับขวาน อะไรก็ว่าไปนะครับ รางวัลสองแสนนะครับ จะเป็นชินจังรูปมือไลออนนะครับ ขยับได้ด้วยนะครับ <laughs> เป็นสิงโตพ่นน้ำนะซึ่งผมก็รับมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะแล้วก็ตีกันจนถึงสี่สี่แสนนะครับ จะเป็นบ้านโนฮาร่ากับบ่อน้ำพุร้อนกลางแจ้งนะครับ ถือว่าเป็นอของตกแต่งในฟาร์มอ่ะ สวยกันเลยทีเดียว แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นชินจังกับพระราชวังนะครับ ออกแนวเกาหลีเกาหลีหน่อยไหม <laughs> ธีมนี้ธีมชินจังเป็นชุดแบบนอกโลกนะครับ เอ้ยนอกโลกทั่วโลกครับ เป็นธีมแบบทั่วโลกเลย แล้วก็รางวัลที่ เก้าแสน จะเป็นน้องฮิมาวาริอินเดียนะครับ อ่า เป็นน่าจะเป็น B นะ เป็นคลาส B ส่วนรางวัลการจัดอันดับนะครับ อ่า จะเป็นชินจังนะครับ ขี่ช้างนะครับ น่าจะเป็นแบบออกแนวไทยนะครับ เพราะว่าช้างนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของคนไทยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็การจัดอันดับนะครับ ใครอยู่ติดอันดับ top หนึ่งถึงสิบ ก็จะได้รางวัลตามนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชินจังแต่งชุดอินเดียนะครับอ่ะ ซึ่งผมอะ ผมหวังที่ top พันพอพันหนึ่งพันถึงสี่พันน่ะ ผมหวังแค่อันเนี้ย top พันถึงสี่พัน ซึ่งตอนนี้ผมติดอยู่ที่อันดับประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งผมมีโอกาสได้แน่นอน ชินจังตัวนี้ ส่วนถ้าใครแบบไม่ต้องการเล่นอันดับนะครับ ก็ไม่ต้องเอาที่ เก้าแสน พอครับ อ่า ไม่ก็เอาที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น พอเอาชินจังตัวเนี้ย ชินจังขี่ช้างอ่ะ อ่ะ เอาแค่นี้พอ ไม่ต้องมาแบบถล่มทลายแบบผมนี่ครับ เห็นไหม มันต้องหาวัตถุดิบเยอะ อันนี้จะเป็นคนไทยนะครับ อันดับสี่ อันดับห้าเนี่ย เขาต้องมีคลังเก็บหรือไม่ก็เล่นเกมนี้มานานมากแล้ว ถึงจะ แบบแบบคะแนนเยอะขนาดนี้ นี่ผม สิบห้า ล้าน นี่ผมก็ เหือดแล้วเนี่ย <laughs> กับฟาร์มผมแค่เลเวล หกสิบ คนอื่นก็ไป สองร้อย สาม สองร้อย หนึ่งร้อย กัน ผมอยู่ที่ หกสิบ ก็พอละ อ่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมอย่างที่สอง ส่วนกิจกรรม <laughs> กิจกรรมที่สอง กิจกรรมอย่างที่หนึ่ง อันที่สองนะครับ เป็นโคลาโบ เป็นกาชาที่กลับมาขายนะครับ เคยอนชินจังนี้มันออกเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสอง คือก็ผ่านมาหลายปีมากแล้ว เรากลับมาขายอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เรากดเลย นี่ครับ ของรางวัลก็จะสุ่มนะครับ โอ้ย มีแม่ด้วยแล้วมีสะเอะเนี่ย แต่เสียดายไม่มีคาซาม่าคุง <laughs> ก็จะได้รับตามนี้นะครับ เป็น ตัวละคร ของชินจังมาวิ่งเล่นในฟาร์มเราอะนะฮะ อันดับหายากคือจะเป็นชินจังนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนเน่จัง แล้วก็จะเป็นคาร์ดบีนะครับ เราก็สุ่มได้ครับ สะสมสวยงาม อ่า แล้วถ้าเราสุ่มครบ ห้า ครั้ง สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง และก็ สามสิบ ครั้ง เราก็จะได้ของรางวัล ของรางวัลตามนี้ ของรางวัลอะไรล่ะ ของรางวัลตามนี้ครับ ถือว่าน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ อืม ผมก็อยากสุ่มนะ แต่ว่ามันแพงอ่ะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สุ่มเลย <laughs> อ่ะ จบไปแล้วนะครับ อย่างที่สอง เราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ อย่างที่สาม อยู่ในบ้านนะครับ กดที่บ้าน แล้วก็ไปที่ห้องเลยครับ แล้วก็รอหน้าเกมโหลดอีกสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ โคลาโบรอบนี้จะหมดวันที่เก้านะครับ เก้าเดือนหน้า ซึ่ง มันจะถึงแล้วล่ะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ อันนี้บ้านผมไม่ต้องมาดูนะ เพราะว่าของตกแต่งบ้าน มันแพงมาก อันนี้ผมสุ่มได้นะครับ เป็นชินจังนะครับ <laughs> น่ารักเหมือนกันนะ ผมก็ดีใจมากเลย ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้อะ เรากดนี่เห็นไหมครับ ถึงวันที่เก้าเหมือนกัน โคลาโบเคชินจัง เป็นการตกแต่งห้องนะครับ ห้องนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าเราสุ่มครบ สิบห้า ครั้งเนี่ย เราจะได้ที่นอนชินจังนะครับ หนึ่งอัน เนี่ย สวยงาม นี่ครับ โอ้โห ผมนี่คือแบบอยากได้ขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็แบบน่ารักมากเลยแบบชินจังใส่ชุดนอนฮิมาวาริใส่ชุดชิโร่นะครับ แล้วก็ ผมไม่เคยเห็นชินจังใส่หมวก ใส่หมวกตอนนอนมาก่อนนะครับ ตั้งแต่ดูการ์ตูนมา เนี่ยของในบ้านก็ถือว่าน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นห้องแบบ ห้องมิซาเอะเนาะ ห้องนอนของชินจัง แล้วก็ เป็นห้องนอนชินจัง แล้วก็ห้องนั่งเล่นชินจังมารวมกันนะครับ กลายเป็นห้องนี้เสียดายนะครับ ไม่มีโต๊ะโคทัตสึ โต๊ะโคทัตสึที่บ้านชินจังเขาจะนั่งกันทุกครั้งนะ ถือว่าสวยงามกว่านี้เลยอันนี้คือเหล็กกัน drop นะครับ <laughs> ผมได้อันหายากมาก <laughs> ไม่รู้มันหายสุ่มครั้งเดียวได้เลย <laughs> แต่อยากได้ทุกอย่างนะแบบ นะของมันต้องมีไม่รู้ว่า จะรับไหวหรือเปล่าเกมนี้เติมแพงอยู่ด้วยเนาะ อ่ะเรากลับไปที่ฟาร์มเรากันเลยดีกว่า ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ มากันสองโคลาโบนะครับ ทั้งเกมนี้แล้วก็เกม LINE Rangers นะครับ ซึ่งเกม LINE Rangers ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลย เพราะว่าไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดี การสุ่มก็ ไม่รู้จะสุ่มยังไงละ <laughs> สำหรับโคลาโบครั้งนี้ใครพลาดถือว่า อยากจะร้องเลย เพราะว่ามันไม่กลับมาอีกแล้วนะครับ โคลาโบชินจัง มันจะมีแต่โคลาโบใหม่ๆมา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็เกลือบ้างนะครับ เค็ม บางทีมันก็ไม่ได้เนาะ มันต้องอดทนนะครับเกมเนี้ย มันเกม Hay Day อ่ะ ผมบอกเลย แต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบลายแค่นั้นแหละ เนี่ยเห็นไหมครับ ครบสี่นาทีแล้วเห็นไหม เนี่ยผมไม่ต้องการเนี่ยผมรีทิ้งไปเลยเนี่ย ผมไม่เอา อันนี้ผมก็ไม่เอา ผมไม่เอา เพราะว่าวัตถุดิบมัน ค่อนข้างทำยากนะครับ อย่างเช่นไอ้นี่ข้าวหน้าซีฟู้ดกับลาซานญ่าเนี่ยทำยากมาก อันนี้จะเป็นร้านนมนะครับ เราได้ผลิตไหม ไม่ได้ผลิตเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหมดอีเวนต์นี้ผม หรือว่ามีการอัปเดตอะไรเนี่ย ผมอาจจะมา อัพลง อัพลงอะไรล่ะ อัดลงคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม